สวัสดีครับ จากเพจต้นกล้วยป่านะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดต้นจิกเศรษฐี เมล็ดจิกเศรษฐีจะเป็น เมล็ดรูปทรง วงรียาวๆอย่างนี้นะครับ เมล็ดทำการเพาะแกะเปลือกล้างทำความสะอาด เตรียมเพาะได้เลยนะครับผม ก็คือวิธีการเพาะก็คือ อนำดินร่วนผสมขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ แต่ขุยมะพร้าวเนี่ยจะต้องคุมความชื้นให้ดี เพราะว่าขุยมะพร้าว จะอุ้มน้ำต้องเจาะภาชนะ ให้เป็นรูระบายได้ครับผม แล้วก็ นำเมล็ดฝังแนวนอนแบบนี้ครับ วิธีนี้ สามารถใช้ได้กับเมล็ด ลูกค้าที่นำเมล็ดแบบรากยังไม่งอกและรากงอก สามารถใช้วิธีปลูกแบบเดียวกันได้เลยครับผม ก็คือเราจะ วางเมล็ดแนวนอน แบบนี้ ลงไป แล้วก็เปิดดินนิดนึง แล้วก็ฝังเมล็ดลงไปประมาณนี้ครับผม แล้วก็กบโดยประมาณ กบหัวท้ายให้สนิท เพราะว่ารากและยอดของเขาจะออกด้านหัวด้านท้ายครับผม วางเมล็ดแนวนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องระวังในเรื่องการรดน้ำ นิดนึง เพราะว่าเมล็ดเรา ลอยฝังไว้แบบนี้ เวลารดน้ำเนี่ย ถ้าใช้การฉีดสายยางหรือรดน้ำแรง เมล็ดอาจจะกระเด็นหรือหลุดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็นสเปรย์แบบนี้ครับ ปรับหัวฉีดนี้ครับผม ให้ความชุ่มชื้นพอประมาณ ถ้าเป็นดินร่วน ผสมทรายก็ ก็อาจจะรดน้ำวันละครั้ง ถ้าเป็นขุยมะพร้าวก็ สองสาม วันครั้งก็ได้ครับ ดูแต่ความชื้นความเหมาะสม ถ้าชื้นมากไปเมล็ดอาจจะเน่าได้ ผมก็จะประมาณนี้ครับผม ชื้นพอดี อุ้มความชื้นไว้ อย่างนี้ผมใช้ ขุยมะพร้าวเยอะก็ ขุยมะพร้าวมันเยอะก็ประมาณสองวันลดครั้ง ดูแต่ความเหมาะสม เลี้ยงในที่ร่มครับผม ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน รากเขาจะเริ่มแทงมาก่อน รากเขา จะเริ่มแทงมาก่อน อ่า ด้านนี้ส่วนยอดเนี่ยจะมาทีหลัง ยอดเนี่ยจะแทงช้าครับผม ประมาณเกือบเกือบเดือนขึ้นไป หรือบางกรณีบางเมล็ดเนี่ย รากยังไม่มาเลย แต่ยอดมาก่อน เอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ครับผม และทำไมถึงให้วางเมล็ดแนวนอน วางเมล็ดแนวนอนก็เพราะว่า บางครั้ง อ่า บางเมล็ด รากออกด้านนี้ ด้านหัว อ่า โดยธรรมชาติจะออกแบบนี้ครับผม ด้านที่เป็นจุกมีเส้นยาวๆเงี้ย รากออก ส่วนด้านท้ายแหลมๆเนี่ยจะเป็นยอด แต่บางกรณี ผมเคยเจอก็คือ เขาออกสลับด้าน ก็คือว่า อ่า ยอดมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งรากไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หรือ ยอดแทงออกข้างๆครับผมแต่แบบเนี้ยกรณีเนี้ยอาจจะลุ้นได้ว่าจะมีสอง สองยอด ขึ้นไป ครับผมก็วิธีปลูกก็ประมาณนี้ง่ายๆครับผม และส่วนลูกค้าที่นำเมล็ดแบบรากงอกไป อ่าแล้วเกิดกรณีรากหัก เหมือนเม็ดนี้นะครับผมผมได้ทดลอง ไว้ก็คือว่ารากหักแล้วจะเป็นยังไงนี่หักกุดเลยนะครับผมอ่าจริงๆมันสั้นมากเป็นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเม็ดที่รากหักไปแล้วแล้วเขางอกรากออกมาใหม่ เป็นสองรากปกติเขาจะเดินรากเดียว กรณีเมล็ดนี้รากสีน้ำตาลคือรากเก่าและตรงเนี้ยผมได้ทำการขีบออกเพราะว่ามันช้ำ ตอนที่ผมเคลื่อนย้ายมันช้ำแล้วมันไหม้ อ่า ก็เอาไปบ่มไว้ก็เขาก็แตกรากใหม่ ครับผมแต่ กรณีนี้รากเก่าหัก รากใหม่มา ขอแค่มีความชื้นให้เขาเขาตายยากครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวิธีการเพาะเมล็ด แบบรากยังไม่งอกและรากงอก อ่า ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ และรอลุ้นกัน ครับสวัสดีครับ